Story หลอนวันนี้เสนอเรื่องชะโดพันธุ์ขย้ำณหมู่บ้านเล็กๆริมบึงกว้างที่เต็มไปด้วยตำนานเล่าขานเกี่ยวกับปลาชะโดยักษ์ที่โหดเหี้ยม มันไม่เพียงแค่ล่าเหยื่อเพื่อกิน แต่ยังขย้ำและฉีกกระชากเหยื่อจนขาดสะบั้น เรื่องราวของมันถูกพูดถึงมาหลายชั่วอายุคน จนกระทั่งวันหนึ่ง นักล่าปลาจากต่างถิ่นได้ท้าทายอาถรรพ์และปลุกความน่าสะพรึงกลัวให้กลับมาอีกครั้ง ลุงเปลือง ชาวบ้านอาวุโสเล่าเรื่องราวของปลาชะโดยักษ์ให้กลุ่มวัยรุ่นฟัง ว่ามันเป็นปลาปีศาจที่เคยฆ่าคนมาแล้วหลายศพ ไม่มีใครกล้าหาปลาในบึงต้องสาปหลังพระอาทิตย์ตก เพราะเสียงหวีดร้องของเหยื่อที่ถูกขย้ำยังคงดังแว่วมาในยามค่ำคืน โต้งหนุ่มใจกล้าพร้อมพรรคพวกอีกสามคนตัดสินใจล่าปลาชะโด พวกเขาเตรียมเบ็ดขนาดใหญ่พร้อมเหยื่อชิ้นโต และพายเรือเข้าไปกลางบึงเพื่อท้าทายตำนาน ทันใดนั้นน้ำในบึงเริ่มปั่นป่วนเหมือนมีบางอย่างขนาดใหญ่เคลื่อนตัวอยู่เบื้องล่าง ก่อนที่เบ็ดของโต้งจะกระตุกอย่างแรง ราวกับมีบางสิ่งที่ไม่ใช่ปลาธรรมดาติดเบ็ด ปลาชะโดขนาดมหึมาโผล่พ้นน้ำเผยให้เห็นดวงตาสีแดงก่ำและฟันแหลมคมเป็นแถว ร่างของมันใหญ่กว่าคนหลายเท่า มันคำรามเสียงต่ำก่อนกระโจนขึ้นจากน้ำหมายขย้ำเหยื่อบนเรือ โต้งใช้มีดพกแทงเข้าที่หัวปลา แต่มันกลับไม่สะทกสะท้าน มันกัดแขนของหนึ่งในพรรคพวกจนเลือดสาด ก่อนจะกระชากเขาลงน้ำไป พวกที่เหลือพยายามพายเรือหนี แต่ชะโดยักษ์ไม่ยอมปล่อยเหยื่อของมันง่ายๆ เช้า ชาวบ้านพบเพียงซากเรือแตกเป็นเสี่ยงๆ และรอยเลือดบนผิวน้ำ ไม่มีใครพบร่างของโต้งและเพื่อนๆอีกเลย เหลือเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า พวกเขากลายเป็นเหยื่อรายล่าสุดของชะโดพันขย้ำ ขอบคุณการติดตามรับฟัง คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์